สำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงเรื่องแต่งปืนอีกสักรอบนะครับหลายคนเนี่ยถามผมมาเยอะมากว่าผมแต่งปืนยังไงต้องบอกก่อนนะครับว่าการแต่งปืนเนี่ยแล้วแต่สไตล์การเล่นอย่างที่ผมบอกนะครับค่าหลักๆที่เราต้องดูเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน3ค่าฮะทุกคนสำหรับการแต่งปืนส่วนใครจะเน้นไปทางสายไหนนั้นก็แต่งตามที่เราถนัดเลยครับรอบนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น M4 นะครับโดยสไตล์การเล่นของผมเนี่ยจะชอบเล่นระยะใกล้กับกลางเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นปืนผมเนี่ยจะต้องแต่งซูมไวเป็นพิเศษการซูมไวเนี่ยต้องดูที่ค่าการระยะศาสตร์ครับทุกคนส่วนใครจะเอานิ่งก็ดูแค่แรงถีบแนวตั้งกับแนวนอน2ค่าข้างบนพอฮะพอย่อเป็น3ค่าอย่างนี้เนี่ยมันจะง่ายเลยครับถ้าเราจะเอานิ่งเนี่ยก็ดูแค่แรงถีบแนวนอนกับแนวตั้งครับแล้วไปหาของแต่งมาใส่อันไหนที่เพิ่มเยอะที่สุดอันนั้นก็คือดีที่สุดส่วนใครจะเอาซูมไวการระยะศาสตร์เนี่ยอันไหนที่เพิ่มเยอะที่สุดก็คืออันนั้นดีที่สุดเหมือนกันเลยครับหลักการมีแค่นี้เองสำหรับการแต่งปืนเอาไปใช้ได้กับทุกเกมเลยครับใครที่ชอบแต่งแนวซูมไวคล่องตัวสูงเนี่ยก็แต่งตามผมไปก็ได้ครับแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับการแต่งแบบนี้เนี่ยการยิงเนี่ยระยะหวังผลมันจะน้อยลงมากๆนะครับยิงไกลๆมันจะไม่ค่อยตายนะและเดี๋ยวผมจะพาไปดูประสิทธิภาพของมันกันมาถึงคำถามยอดนิยมทำไมพี่ไม่เล่นแมป4สักทีผมนี่ก็บอกไปทุกคลิปเลยนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันสูงบางคนเนี่ยยังตั้งคำถามว่ามันจะสูงสักแค่ไหนเชียวเอาเป็นว่าไม่ต้องดูเซ็ตครับผมให้ดูแค่ค่ากระสุนพอละกันว่าได้สิงโตตัวนึงเนี่ยมันยังคุ้มหรือเปล่าแค่ค่ากระสุนก็ล่อไป 2-3 แสนแล้วฮะต่อตาเนี่ยมีเป็น10 10 ล้านเนี่ยวันเดียวก็หมดครับถ้าวันนั้นเนี่ยไปตายรัวๆถ้าโชคดีรอดมาเนี่ยก็แค่คืนทุนนะฮะถามหากำไรนั่นเหรอไม่มีฮะเล่นเอามันอย่างเดียว
อ๋อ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 
1 นาทีเปิดแล้วนะ โอ้ตรงนี้เข้าไปแล้วว่ะโคตรไวเลย ไปยึดกลางก่อนไหมแล้วดู1 นาทีอ่ะกลางเนี่ยตะเว็บ
เออ มีคน
เหมือนจะมีด้วยนั่นน่ะ
บวกมาแล้วแทบ
รอบนี้เนี่ยต้องตีกลางก่อนครับถ้าพวกผมจะเข้าไปยิงกับตี้ข้างในที่เขาเปิดประตูเนี่ยโดนตรงกลางเนี่ยขึ้นไปข้างบนหลอยแน่นอน
ไป
ไม่ตายเจ็บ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 มาก ผมจะตายเนี่ย
ใครอยู่ข้างบนเนี่ยไอ้บาสเหรอ
บาสเล็กมาทาง1 นาทีที่บาส4ตัวเลยบาส
ไอ้บาสนึกทาง1 นาทีบาส
ตายหนึ่ง
สวย
บาสสวย
สอง
สวย
สวยบาสสวย
ตายตัวเดียว
โอ้ยขี้โม้
ตัวนึง
ไอ้เฮียนี่ซุย
อีกตัวนึงก็หกยิงไม่ตาย
อยู่ไหนแล้วอีกตัวอยู่ไหนแล้ว
เอาสุด
ตาย
เนี่ย
ตาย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 ก่อหกน่าจะก่อหกตัวนั้นตาย ดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆพอจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าข้อดีของมันเนี่ยคือการที่ซูมไวมากๆทำให้เรา reflex ไวไปด้วยแต่ข้อเสียของมันเนี่ยขนาดผมใช้ M995 นะครับซึ่งปกติเนี่ยมันยิงไม่กี่นัดก็ตายละแต่เมื่อกี้เนี่ยผมยิงตัวหน้าประตูไปเนี่ยใช้กระสุนไปเยอะมากๆฮะแถมเมื่อกี้เนี่ยที่ผมปล่อยมือเนี่ยคือเสียงเนี่ยเข้าหัวแล้วนะครับแต่ไม่ตายเฉยเลยซึ่งเป็นอะไรที่ผมตกใจมากๆนะแต่นั่นแหละครับมันเป็นข้อเสียที่เราต้องยอมรับนะครับถ้าแต่งสั้นแรงดีดมันจะเยอะกว่าแต่งยาวฮะระยะหวังผลก็จะน้อยกว่าแต่ถ้าแต่งยาวมาเนี่ยระยะหวังผลเราจะเยอะครับแต่จะซูมช้ากว่าน้ำหนักก็จะเยอะใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลยฮะ ที่ผม <coughs> สาระเล็กๆน้อยๆนะครับผ่าตัดที่ผมใช้อยู่เนี่ยเวลาเราผ่าตัดเสร็จเนี่ยมันจะไม่ลดเลือดแม็กของเรานะครับเลือดจะยังเท่าเดิม เปิดกลางหน่อยแล้วกัน
เปิดเลยเปิดกลาง เข้ากลางเลยว่ะเข้าฝั่งนี้ไม่ได้อ่ะบอสอยู่ฝั่งนี้
ลุมเต็มเลย
ไม่ต้องตอบเม้นตั้งใจเล่นอยากดูสิงโตกับเหยือกน้ำ <laughs> จัดไปครับเดี๋ยวตานี้ไม่ค่อยไม่ได้ตอบเม้นนะครับทุกคนเดี๋ยวอุ้ย อุ้ย เห็นอะไรไหมทุกคน เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมครับ
มาละ
ฟอใครนี่
ตายโอ้ไม่ยิงเข้าหัว
ไอ้บาสตายตะเว็บ นั่นแหละครับไอ้บาสเจ้าเก่าเจ้าเดิมไปก่อนเพื่อนอีกแล้ว
แล้วมึงโดนยิงได้ไงมันเดินขึ้นมาเหรอ
อืม ซูมส่องดู ฟอนะตัวนี้ก็ฟอ
โอ้ไม่ทันตะเว็บหน้าผมเลย
เจ็บ
ตาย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 
เรื่องแม่งคมจัด
มีอีกมันมีตัวใช้
บนหัวผมบนหัวผมบนหัวผม
MP40 มันมีตัว MP5 อ่ะ
แป๊บนึงผมมาผ่าตัด
บนหัวพี่มอสอะ
ก่อน
ต่อพี่ข้างบนนะไม่ใช่บอทอ่ะ
คน ตาย
เจโดเจโด
โอ้
เจโด
โดเย็ดเค ผมจัด
เจโดเจโด
หลับตายิงด้วยนะเมื่อกี้
คนขาวอ่ะ
โอ้
นะ
ไม่น่าเลย ไม่น่ามาส่อง
น่าจะหมดแล้วปะ
ไม่รู้ว่ะ เอาช็อตนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตายได้กากมากๆครับที่ผมยก scope ขึ้นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะทุกคนนึกว่าเขาตายแล้วครับเพราะอย่างที่บอกกระสุนผมเป็นกระสุนที่ใช้ M995 นะฮะยิงแป๊บเดียวมันก็ตายละซึ่งผมยิงเขาไปเยอะจริงๆครับแต่ประเด็นคือเข้าแขนล้วนๆเลยฮะเขาเลยไม่ตายความงกกระสุนเป็นเหตุ ใช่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 
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง ตาย ตาย ไม่เห็นแล้วนะไม่เห็นแล้วนะ นั่นๆยิงอย่างนั้นนะ ล้มนะตะเวฟล้มนะล้มนะ
อุ้ย เฮียไม่นอน
ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายตายโอ้ตัวไม่ดีเลย ตายปะน่ะเออตายสักที
เออตายตาย
นี่ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย drop กุญแจบ่อยนะครับใครที่เล่น map 2เป็นประจำอ่ะอย่าลืมมาแวะดูลิ้นชักอันนี้นะ มัน drop กุญแจบ่อยนะครับ ไอ้ลิ้นชักตรงเนี้ยกับเสื้อโค้ทเนี่ย มันจะ drop กุญแจดีๆบ่อย แหม เห็นไหม ผมบอกแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำ
มีรอยตีนมา
บอทนะ เฮ้ย เอ้า ปลาคาน ตาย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  ตายตายคน มาคนเดียวเหรอโอ้ฟาร์มชิลจัด ไอ้ข้างล่างเนี่ยต้องคอยดูดีๆนะทุกคนเพราะว่าของทองมันจะมาอยู่บ่อยนี่ตรงเนี้ยแต่ไม่รู้
ไม่มีนะตะมอด
ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าเขา โอ้ตานี้ไม่มีครับ ปกติของทองเนี่ยจะมาอยู่ตรงเนี้ยบ่อยมาละ น่าจะคนนะผมว่า เฮ้ย
ไหนปะน่ะทำไมลอง
คนนะดิหน้าผม
โอ้แต่ไม่น่าหมดไวเกิน
ไม่โดน เหี้ยมันปาระเบิด เอ้า
เอาตายแล้วเปิดตัวเอง
<laughs> โอ้ บันไซเฉย <laughs> โอ้ โดนบันไซตัวเองไปแล้วเสียชีพอย่าเสียสัตว์ ด้วยเกียรติของลูกเสือ
ฟอว่ะ
ใช่เหรอ นี่ห้อง safe มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ห้อง safe มัน ของดีไม่ดีแล้วแต่ดวงนะ
หลังได้ตังค์3,000
ของดีไม่ดีแล้วแต่ดวงนะ โอ้ โอ้ไม่ออกว่ะ
ไหนกันหมดวะเนี่ย
พี่จะหล่อทุกวันไม่ได้นะครับ
อ๋อธรรมดาว่ะ เอ้าสไนอะไรวะนะ ตาย
มีกี่ตัวตามอด
สองตัว
ใช่ปะ
สองตัว เสียงเงียบไป ตาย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 หนึ่ง เล่นยากครับทุกคนดันไม่ถูกครับ เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ฝั่งนี้บ้านเล็ก
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กขอบกำแพงไม่ตายเฉยเลย ขอบกำแพงบ้านเล็ก เจ็บหนักมากไม่ตาย
อยู่ตรงไหนตะมอส
อยู่ข้างบ้าน ตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห้
โอ โอ้ฟอร์แต่งไม่ค่อยนี่ฟอร์แต่งยาวอะราคา
หมวกแต่หมวกนั่นฝั่งนี้ก็มา
สองตัว ใช่ฮะเออเงียบๆกัน
ที่เดียวกันแน่เลย
ใช่เหรอไม่น่าใช่อะ โอ้ยเฮียกี่ตัวเนี่ย
อุ้ยเต็มเลยสี่ตัวเลย
กี่ตัวเนี่ยโอ้
อย่าเลยตะมอส
กลัวอะไรมันนะแต่เว็บ
ตายสอง ระวังเน็ตนะ
อุ้ย
ตะมอสเห็นปะน่ะ
อุ้ยไม่ได้วะมุมแม่งไงนี่บังพอดี <laughs> เหล็กช่วยมันพอดีอะ
เอาแล้วอีกตี้หนึ่งอ่ะอีกตี้หนึ่งนั่นอ่ะมีอีกตี้หนึ่งนะ
มันเนียนมันเนียนมันเนียนอีกที่หนึ่งอะ
ตี้ที่ระเบิดผมอ่ะ
ไม่ตายเฉยอุ้ย ตาย
ตาย ตีตัวหนึ่ง
ตาย หมด
เหลือตัวเนียน
เฮียเอ้ยเหลือตัวเนียนเหลือที่ตัวเนียน แต่ฮะที่ไฮรู้แต่คนละตี้กันเนาะมาแล้วนี่นี่มาแล้วนี่
ใช่ใช่ นี่เนียนแล้วตะเวียบเก็บของแล้ว
เห็นเลยเห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ้าววัยรุ่นเนียนมาซะแล้ว เริ่มหิวแล้วไงตอนเนี้ยเห็นยิงเยอะอะ
ไหนวะ
อยากจะเล่นอะครับ เน็ตเหลือปะน่าอยู่ข้างบนแหละผมว่า
เหี้ยผม เหลือ ชั้นไหนอะดีไม่เห็นนะดี
สอง
ผมไม่เห็นนะว่าชั้นไหนอะ
ขึ้นไปชั้นบนสุดแล้วตะมอส
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ตายเฉยเลยวะ
เน็ตยัดละ
ประเด็นคือข้างล่างมีเปล่าอะดิ ถ้าข้างล่างมีผมง้างเนี่ยผมตายคาที่อีกเด้อ
วันนี้ที่มอสสตรีมยาวๆเพลินจัดเอ็ดแอดเอ็ดแอดเอ็ดแอด
ขอบคุณครับจัดไปฮะ
ไม่น่ามีหรอกผมว่าน่าจะตัวเดียวกูละ
เห็นละ เดี๋ยวผมไม่กล้าง้างเนตว่ะ แกว่าตายปะ แก
เอ้ยมีอีก
ว่าตายปะ
มันตายแล้วตามอสอยู่ข้างบนตายแล้วมันมีอีกอ่ะข้างล่างอ่ะ
ไหนวะ บอทแม่งยิงแต่ไม่เห็นไอ้นี่ มาละ แม่งไม่ตายเฉย
มันตกมาใส่ด้วยตามอส
เออมันไม่ตายนะ
อ่ะ
ตาย ผมว่ายังไม่หมดหรอก เอ้า
นี่มีเสียงอีก
ใช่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 
ซ้ำกัน
เยอะจังวะผมยิงไปเยอะมากแล้วนั่นนะ <laughs> เมื่อสตาร์นี้มึงมารวมอะไรกันโอ้โห โคตรเยอะ อุ๊ย โอ้ไม่ทัน นิดเดียวให้ทันเฉย นั่นแหละครับทุกคนอาจจะได้เห็นประสิทธิภาพของมันไปแล้วนะครับว่า M4 แต่งสั้นที่ผมแต่งเนี่ยการซูมการ reflex ของมันเนี่ยไวมากๆนะครับแต่ข้อเสียเลยคือยิงไกลๆเนี่ยไม่ค่อยตายถ้าชอบก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันดูนะครับอย่างที่ผมบอกว่าหลักการแต่งเนี่ยดูง่ายๆแค่3 status นะครับอยากเอานิ่งเอาค่าแนวนอนแนวราบเยอะๆครับเอาแต่งไว้ก็การระยะศาสตร์เยอะๆแค่นั้นเองเลยครับที่เหลือก็ไปดูเอาว่าของแต่งอันไหนมันเพิ่มเยอะอันนั้นแหละครับดีที่สุดถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะก่อนจากกันเนี่ยอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมดีๆทางเพจ Arena Breakout นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยเพียงแค่โพสต์รูปปืนที่เราชอบนะพร้อมแคปชั่นตามด้วยแฮชแท็กทหารใหม่ AB ใบดำหรือใบแดงเลือกเอาสักอย่างหนึ่งเพียงแค่นี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลแล้วฮะทั้ง Facebook และ TikTok อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะฮะ